ป่าที่ชาวบ้านจัดการเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือก็อธิบายได้ง่ายโดยปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันอยู่กันได้ นะก็ต้องอาศัย สิ่งที่เราเรียกว่า POETmodel นะครับ P มาจากคำว่า people คือคนชาวบ้านนี่แหละนะ ชาวเขานี่แหละนะ หรือประชาชนทั่วไปนี่แหละนะที่จะจัดการป่าช่วยกันการจัดการป่าและเดี๋ยวนี้เนี่ยชาวบ้านไม่ได้ดูแลป่าอย่างเดียวนะ เขาดูแลไปถึงต้นน้ำเขาดูแลไปถึงยอดเขาทำงานจากไม่ใช่บ้านเดียวไม่ใช่ชุมชนเดียวแต่ทำเป็นแลนด์สเคป นะครับเราไปดูที่ลำชีนะในภาคอีสานไม่ใช่หมู่บ้านเดียวนะที่รักษาป่าทำนะทำกันเป็นเครือข่ายนะเป็นแลนด์สเคปที่โค้งไปไหนนะก็ใช้การบริหารจัดการที่คล้ายคลึงกัน ที่เขาเราเทียนทองหมู่บ้านเดียวป้องกันป่าไผ่ที่ไว้เก็บหาหน่อไม้ แต่ไอคนที่อยู่อีกหลังสันเขาเนี่ยนะบางทีก็จุดไฟเผาจุดตรงโน้นฝั่งโน้นเอามันลามมาถึงฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นวิธีเดียวก็ทำให้รอบภูเขาเสียไอ้นี่ก็ใช้วิธีจัดการแบบแลนด์สเคปนะแบบภูมิทัศน์นะมีธรรมาภิบาลร่วมกันมีกฎเกณฑ์ร่วมกันนะ ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยคนกับที่เกี่ยวกับป่าเนี่ยถ้าเราแบ่งประเภท ได้นะวงในสุดเนี่ย คือพวกชนเผ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งซาไก นะออกจากป่าไม่ได้เลยพวกนี้กินเผือกกินมันพึ่งพาป่าอันที่สองก็คือพวกทำไร่หมุนเวียนปากากยอก็อาศัยป่านะแต่ว่าลูกก็อาจจะมาขับแท็กซี่อยู่ในเมืองนะแล้วก็อันนี้ก็เรียกคนอยู่ในป่าเอาเขาออกเนี่ยเขาก็ลำบากนะ พูดง่ายๆว่า หนึ่งความรู้อ่านหนังสือไม่ออกแข่งกับโลกภายนอกไม่ทันเขาคนที่มันอยู่ติดป่าเขาติดอยู่แล้วเขาต้องการอยู่แล้วที่จะใช้ประโยชน์จากป่าแต่ใช้อย่างควบคุมนะอันนี้ส่งเสริมได้ง่าย นะเพราะเขาอยากทำอยู่แล้วเขาทำก่อนเราที่จะไปส่งเสริมได้อีกนะ อันนั้นทำไม่ได้เลยถัดออกมาวงอีกเนี่ยก็เป็นวงของคนที่เข้าไปใช้ ประโยชน์จากป่านะอย่างเช่น มีสวนปาล์มน้ำมันหรือมีทำอะไรอยู่ตรงนั้นแต่เข้าไปหาหน่อไม้เขาไม่ได้อยู่ในป่าแต่เขาอยู่ในบ้านใช่ไหมฝึกก็ได้พอเราให้เขาทำโอ้ยเขาทำทันทีเลยเขาทำทันที อันที่สี่นะคนเมืองก็ อยู่รอบนอกก็ยังอาศัยของป่าพวกนี้กินนะซื้อขายกันคนเมืองมันก็อยู่ไกลทรัพยากร เพราะฉะนั้นเนี่ยสนับสนุนตั้งแต่เด็กในคอนโดที่สร้างหลายๆชั้นไม่มีโปสเตอร์ที่จะสอนว่าการรักษาป่าชายเลนเนี่ยนะเฮ้ยมันเราได้อะไรเราได้ปูแสมที่มาขายส้มตำอยู่ที่หน้าปากซอยเนี่ยหน้าคอนโดเราเนี่ยมันได้จากชาวบ้านตรงนี้นะ